อ่าตอนนี้เรายังไม่หลับไม่นอนนะครับ
ตีตอนนี้ได้
นี่ก็ประมาณตีสอง เจอปัญหานะครับ ต้องลุกมา มาจูนตอนตีสองนะครับ ปัญหามีอยู่ว่า สตาร์ทติดแต่ขี่ไม่ได้นะฮะ ร้านเราเป็นร้านเถื่อนนะครับทำกลางวันไม่ได้ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวเราพา เพื่อนๆที่ใช้รถ ยามาฮ่าสปาร์ค นะครับ พามาไล่สายไฟ ในระบบแสงสว่าง หรือว่าระบบไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำ ก็รถผ่านการใช้งานไปนานๆหลายๆปีครับ ระบบ สายไฟก็อาจจะมีการขาด อาจมีการชำรุดตามกาลเวลานะครับ ก่อนที่เราจะทำการซ่อม ระบบสายไฟเนี่ย เราก็จะเป็นต้องมาทำความรู้จัก สีของสายไฟกันสักนิดหนึ่งนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุด ก่อนทำการตรวจเช็ค เราต้องรู้ให้ได้ว่าสายเส้นนี้ มีไฟหรือเปล่า การที่เราจะรู้ว่าสายเส้นนี้มีไฟหรือเปล่า เราจำเป็นจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ เพราะว่าไฟเส้นนี้ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันจะมีการไหลเวียนของกระแสไฟทันที วิธีการเช็คก็ง่ายๆครับ ให้เราสร้างเครื่องมือพิเศษขึ้นมาชุดหนึ่ง หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูก่อน ตัวเครื่องมือพิเศษของเราก็เป็นขั้วไฟที่สร้างขึ้นมาเองครับ แบบบ้านๆเลย แบบบ้านๆเลยนะครับ หาขั้วไฟเลี้ยว แล้วก็หลอดไฟเลี้ยว จากนั้นวิธีการตรวจเช็คนะครับ ให้เราชักปลั๊ก สายเส้นสีดำ ออกเส้นหนึ่ง เส้นสีดำนี่จะเป็นตัวกาวของของตัวรถนะครับ ให้เรา จำขั้วตรวจสอบเราไปในในสายสีดำข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็แหย่ไปที่สายสีเหลือง เพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้วว่าสายเส้นนี้มีไฟมาเลี้ยง เราก็ไม่ต้องกังวลครับ เราก็ สามารถเดินไล่วงจรไปตามระบบได้เลย แต่ถ้าเราเช็คแบบเมื่อตะกี้แล้วผลปรากฏว่าไม่มีไฟมาเส้นนี้ อันนั้นก็ต้อง อีกเรื่องหนึ่งครับ อาจจะต้องรื้อชุดสีทั้งคันมาไล่เช็ค จุดบอดจุดขาด ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ กับเครื่องมือบ้านๆหากว่าใครที่ไม่มีมัลติมิเตอร์นะ สายไฟต้นทางที่มาจากสายไฟเมนน่ะ ที่ที่เข้ามาเลี้ยง ระบบ หลอดไฟหน้า มันจะอยู่บริเวณคอบังคับเลี้ยวนะครับ คอบังคับเลี้ยว สายไฟเมนหลักที่ให้แสงสว่างกับชุดไฟหน้า จะเป็นสายสีเหลือง คาดด้วยสีแดงนะ สายไฟเส้นนี้เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันจะมีไฟ เกิดขึ้นทันทีครับ จะมีการ ไหลของกระแสไฟทันที จากนั้น ก็จะส่งผ่าน ขั้วต่อสายไฟ มายังสวิตช์ แฮนด์ สวิตช์มือ สวิตช์ไฟสูง สวิตช์ไฟต่ำนะครับ ออกจากสายไฟเมนหลัก สายสีเหลืองคาดแดง พอผ่านการจ้ำสายไฟเนี่ย จากสายสีเหลืองคาดแดงมันจะกลายเป็นสี พอผ่านการจ้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินคาดดำทันทีนะ แล้วก็วิ่งมาที่ วงจรสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำ นี่นะ ไฟเส้นนี้มันจะมา หยุดอยู่ที่บริเวณสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำ รอรอการปรับเปลี่ยนตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำโดย สวิตช์ที่มือเรานะ สายสีเหลือง จะเป็นสายที่เลี้ยง ไฟสูงนะครับ ส่วน สายสีเขียว จะเป็นสายที่เลี้ยงไฟต่ำ เหลืองไฟสูง เขียวไฟต่ำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีโอกาสได้ไล่สายไฟของ ไฟหน้ารถครับสิ่งสำคัญสิ่งที่เราต้องรู้หรือคือไฟเลี้ยงเนี่ย ไฟเลี้ยงระบบแสงสว่าง ให้จำมาเลยนะครับ สีเหลืองคาดแดง จ้ำผ่านปลั๊กออกจากปลั๊กจะกลายเป็นสี สีน้ำเงิน คาดดำ ทีนี้มาดูที่ขั้วไฟครับขั้วไฟ ขั้วไฟของไฟหน้าเนี่ย จะมีด้วยกันสามเส้น สายสีเหลืองอย่างที่บอกครับสีเหลืองคือไฟสูง สายสีเขียวก็คือ ไฟต่ำ ส่วนอีกเส้นหนึ่งสีดำเนี่ย เป็นกาวนะครับเป็นกาว ของสปาร์คเนี่ยมันจะมีสองขั้ว ก็หากว่ามีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างหรือ ไฟหน้าไม่ติดเปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนหลอดไฟไปแล้ว ก็ยังก็ยังไม่ติดก็ให้มันมาไล่ตามระบบสายไฟที่ผมแนะนำนะฮะ หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนที่ใช้รถรุ่นนี้ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ขอบคุณที่ เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ